ครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี มาทานข้าวทำข้าวว่าได้เอ่อถ่ายพี่น้องดูเลยนะคะเนี่ยผัดคะน้า ผัดคะน้าใส่น้ำมันหอยครับใส่หมูครับพี่น้อง อันนี้ก็มี ต้มปลาทูนะครับพี่น้อง ต้มแบบบ้านๆเรานะต้มใส่มะขามเปียกครับพี่น้องใส่มะเขือเทศใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ครับพี่น้อง ตบท้ายต้นหอมผักชีค่ะนี่ ต้มปลาทูใส่มะเขือเทศด้วยนะพี่น้องนี่ นี่ มะเขือเทศเต็มมาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันเด้อต้มปลาทู ซดน้ำมันครับพี่น้องมันมีผัดคะน้า มีอะไรก็กินนั่นนะพี่น้องหรือในตู้เย็นมาทำกินกันครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวน้ำกัน ไอ้ก็โละโละมาทำนะพี่น้องเนาะ ตอนผัดไม่มีน้ำตอนต้นผัดตอนไม่คะน้าลงไม่มีน้ำไม่นะแต่คะน้าลงน้ำติดกับ กินกับผักมานะพี่น้อง น้ำเต็มเลย มาเสด็จแล้วไม่ไม่หมด กับข้าวไรเบอรี่นะคะพี่น้อง อืม อร่อยครับพี่น้อง เอาน้ำก่อนพี่น้องน้ำผัด ตัวตัวใหญ่นะพี่น้อง มาครึ่งเดียวกัน เอามาครึ่งเดียวกันพี่น้อง ซื้อมาเข่ง เข่งห้าสิบนะพี่น้อง อืม แซ่บอยู่พี่น้อง เขือเทศ ต้มซูใส่มะเขือเทศก็อร่อยนะพี่น้องเนาะ ทำโตเลย อืม พริกทุบใส่พี่น้อง เผ็ดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้ามันผัดไม่มีน้ำไม่รู้น้ำมาจากไหนพี่น้องเยอะแยะเลย น้ำในผักนี่แหละ น้าต้องผัดผัดแป๊บเดียวนะพี่น้อง ผัดนานมันเหนียว หิวข้าวจัดพี่น้องตักข้าวมาจะเกือบกินไม่หมดเลยพี่น้องความโลภนะพี่น้อง หิวข้าวจัด กรุงเทพก็ร้อนร้อนนะพี่น้องเอ้ยฝนไม่ตกนะ ฝนตกก็เย็นเนี่ยนะพี่น้องอีกวันหนึ่งนะ อันนี้เอาอีกแล้วพอไม่ตกเอาแล้ว ให้ตกทุกวันนะพี่น้องเนาะ ไม่ไหวอากาศร้อนจริง อาจจะมลพิษเอ้ย กรุงเทพนี่อยู่ยากจริงนะพี่น้อง เขือเทศพี่น้องอร่อย สดน้ำมัน สดน้ำอะใส่มะเขือเทศมันจะเข้ากันเลยนะพี่น้อง ใส่มะขามเปียก ชิมเลยพี่น้อง ตอนบ่ายก็ว่ากันใหม่นะพี่น้อง ลงมาถูพี่น้องเอ้ยกินน้ำก่อนเดี๋ยวคลิปยาวเกินไป เจอพริกเผ็ดนะพี่น้องต้มต้มปลาทู ก็จะมานี้นะคะพี่น้องก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะพี่น้องก็มาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะพี่น้องอยู่ประเทศต่างประเทศนะคะ จะได้มีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะก็ขอให้พี่น้องทุกคนในประเทศต่างประเทศนะคะเดินทางไปไหนขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องพี่น้องขาคนไหนที่ตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง ก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องนะคะก็พยายามจะไปให้ถึงบ้านพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง